เข้ากะกะว่าจนจนจนธูปน่ะธูปธูปกับเทียนเราจุดใช่ไหมล่ะ
อืม เออ
ตาเป็นคนเป็นคนเพราะว่ามันลมมันแรงนะกลางวันนี้ลมแรงแรง
เออ อ๋อ
ธูปก็ดับเทียนก็ดับอืมทีนี้พอพอมันเข้าปากปาแกนะธูปธูปก็หมดเทียนก็หมดถึงได้เข้ามาเข้ามาทีนี้มันมันทั้งทั้งที่แกไม่ได้กินเหล้าเลยนะแกแกไม่ได้กินเท่าไหร่นะมันกลางวันเนี่ย
ลมแรงมาก อืม อืม เหรอ
มือมือแกก็จับจับไอ้รากไม้น่ะจับรากไม้แกกลัวลมของแกเพราะว่าแกบอกว่าตอนแกจะเข้าแกเข้านานเลยช่วงนี้นานจริงๆนะมันก็นานจริงๆของแกด้วยแหละ
เออ อืม
ไม่เคยนานขนาดนี้เลยนะตั้งแต่เราเอามาน่ะตั้งแต่เราไปถวายมาอืม
เหรอ อืม
เขาอยากกินไข่ก็เอาไข่ไปเขาดีใจก็ได้ไข่
ถวายไข่
ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่เขาไม่กินเขากินน้ำส้มเขาไม่กินน้ำแดงนะวันนี้น่ะเขากินน้ำส้มเขาอยากได้กระท่อมอะไม่เป็นไรหรอกขอให้ได้งวดนี้อีกจะเอากระท่อมให้เนาะไม่ยากหรอกเราว่า
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เขาอยากได้กระท่อม
อืมอยากได้กระท่อมไปไปมุงที่จอมปลวกนะ
อ๋อ
แล้วก็กระท่อมไอ้กระสานปูตาด้วยตาตาตาแช่มยายตาแย้มตาแย้มกับยายศรีเขาอยากอยู่
อ๋อ เขา เขาชื่อตาแย้มกับยายศรี
แย้มยายศรีอืมเขาอยากอยู่เขาอยากอยู่ตรงนั้นเลย
เขาอยากอยู่ ครับ
อืมเขาจะให้หลายงวดอยู่ก็ว่าถ้าทำถูกนะเขาบอก
อืม
ให้หลายงวดอยู่
อืม
แต่ว่า
นี่นี่ถูกมางวดที่ สอง แล้ว
งวดที่สอง
หรือกี่งวดแล้วตรงนั้น
ตรงนี้งวดที่สองงวดที่สามนี่แหละ
งวดที่ สามแล้ว
เออเอองวดที่สามนี่แหละแต่ว่ามันรู้สึกว่าวันนี้แกเข้านานนานกว่าทุกครั้งเลยนะ
อืม ครับ เกีย
นานจนถามถามตาว่าตาเป็นคนไปไปนั่นไปไอ้ไฟน่ะลมมันแรงลมมันอู้ลมแรงจริงๆเลยกลางวันอืมแรง
ว่า ลมพัดแรง อืม
แล้วก็ใจเนาะ
แกอยากกินไข่กับอยาก
กับอยากกินไข่อยากกินไข่เป็ด
แกอยากกินไข่เป็ด
อืม
ตาแย้มกับยายศรีอยากกินไข่เป็ด
อืมอยากกินไข่เป็ด
แล้วก็จะให้โชคอีกหลายงวด
ให้โชคอีกหลายงวดแต่แต่ชุดนี้ได้แน่นอนยังไงก็ได้บอก
อืม ชุดนี้ยังไงก็ได้
แกจะไม่เอาที่ไหนอีกแกจะเอาแต่แกไม่เอาตรงนี้ไม่เอาซ้ำซ่าแกจะเอาแต่ตรงนี้ที่เดียว
เออ แกจะเอาที่เดียว
อืม
ตรงนี้เลย
อืม
อืม
ก็ทวงเวลารอมุดอยู่
อืม ผมปาไม่ทัน ไปนู่น
อืม
ไปสังขะ
เสียดายจน
ครับ กลับไม่ทัน
กว่าเข้ากว่างวดที่แล้วนานกว่างวดที่แล้วอีก
งานกว่างวดที่แล้วอีก
อืมนานแล้วก็นานแล้วก็จริงใจอีกต่างหากนะ
ครับ
อืมมันมันไม่มันไม่มันอะมันไม่ได้แกไม่ได้เมาเหล้ากระโซกกระเสกไม่ได้เลยนะแกมาเป๊กแค่เป๊กมากเลยวันนี้มาถึงมา
อืม เที่ยวที่แล้วแก เอ่อ เที่ยวที่แล้วยายแย้มกับตาศรีนี่ ย ได้ อยากได้ผ้าเจ็ดสี
เออจะได้ผ้าเจ็ดสีชุดนี้ก็อยากกินไข่
แล้ว แล้วก็
อยากกินไข่เป็ด
แล้วก็ให้แล้ว
ให้แล้ว
แกก็ให้ถูก
อืม
แกก็ให้ถูกอะไร
ให้ถูกเอาก็แปดศูนย์ก็ออกออมสินไง
แปดศูนย์
เออ
อ๋อ
ออมสินแปดศูนย์ไหนแต่แต่ว่ายายยายสอนนี่ซื้อคือเราตั้งตั้งใจซื้อซื้อสลากกินแบ่งซื้อแปดศูนย์แต่ว่ามันมันมันได้ข้างหน้าได้สามศูนย์เจ็ด
เหรอ ครับ
หกแปดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดหกแปดศูนย์
อืม เออมันได้เลยได้เลขหน้าไง
ได้เลขข้างหน้า
ได้เลขหน้าอืม
อ๋อเขาให้เท่าไหร่เลขหน้า
เลขหน้าก็ใบละสี่พันไง
ใบละสี่พันอ๋อ
อืม
ก็ได้มาสองสองใบวันนี้กี่ใบได้สองใบเออครับ
สองใบเออไปเบิกเอาหมดมาแล้วเงินก็ให้เรียบร้อยแล้วก็เลยได้ไปถวายอาจารย์อืม
เงินก็ให้เรียบร้อยแล้วก็เลยซื้อไข่ซื้ออะไรไปถวาย
ซื้อใครมาถวายเรียบร้อยแล้วมาตอนกลางวันพาพี่น้องไปสี่ห้าคน
อ๋อ ครับ
ไปทำพิธีต่อ
ครับแต่งวดนี้งวดนี้แกก็ให้ต่ออุ้ยตะโกยมาแล้ว
บอกว่า
ค่ำแล้ว
ทำแล้วเองกินข้าวหรือยัง
ตะโกยเดินมานะครับ อาจารย์โกยเดินมาละ
อันนี้อันนี้เซกับตอนกลางวันกลางวันไม่มีเซไม่มีอะไรเลย
ว่า
អតែមួយพอ
จอมุย
สอนมุยจากบ้านโอ้ยจีดปนเอง
แล้วก็ ต้วม
ตวม
เตือตะมูลมอลตะมูลตะมูล
สมมติตวมลุกเท่นะ
นี่
จ้าอ้อยแต่บ้านแน่นอนน้องนมบางปูนเธอนี่บางปูนโมนี่ก็จังบ้านโชคบ้านเรียบนางลูกตา
เจ้าคนเจ้า
แย้มยายซีโอ้ยซีตาแย้มเออ
อืมตาสียายแย้ม
ตาซียายแย้มอ้อยแต่บ้านมันเต้นะ
คนเจ้าขาดทุนทรัพย์
คนเจ้า อาทุนทรัพย์จังบ้าน
โรยเตียน
ตายายตายายเยยครั้งแล้ว
อ้อยเธอ เย้พูดเป็นดาว
บอก บอกลูกหลานเลยตัวไหนกันแน่
โอ้เจ๋งๆเลยไม่บะทับทมนางเล็กกีโมมุนกีแจ้คนจังบ้านรถติงรถตรีบ้านมุนกีนะตา
อืม
បានរត់គិងនោះ
เฮ้ยบ้านรถเก่งเออบ้านโต
เจอบารถเก๋งเฮ้ยอืม
ลูกอืม
เอาก่อนเขา
เอาคนเขาอยู่มุนกีเลย
เออเดี๋ยวจะหาว่าเอาเลขเข้ามาอีกเนาะ
อืมใช้ใช้โยเล็กอยู่มูตีดเจียนเล็กกีตี
อืม กลัวแต่เขาเอาเลขเราไปเนาะ
ตายายยายสีบ่
อืม อืมตาเยี่ยมยายซี
อืม
ตานะใจเย็นเงยนะตาขันยืงนู้
อืม
โอ้ยคุณเจ้าบ้านซี
แล้วอ้อยอ้อยคนเจ้าเก่าเฮ้ยก็เจ๊งแต่ให้เจ๊งแต่
อืม
อืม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 
ให้
เออกูกลัวจริงคนเจ้าหนูจนเมียนกำลังคลัง
ขาดของเอ้ย
ของโอ้ยเจ๊โอ้ยแต่บ้านเล็กหมดนี่ตนานี่ก็บ้านปรับเต็มเราเฮ้ย
บ้านงวดนี้เธอหลังคาอ้อยละออเองเรื่องตัวอ้อยละออนะ
จ้ะ อืมเละโอ้ย
เธอมาจึงอันนู้นกระตวมนู้
โอ้กระตวงนู้นจริง
อันนี้ประทาเธอกลบไอ้กระบุญ
นี่เธอลบโอ้ยโอ้ยแต่บ้าน
ทำใต้ต้นไม้เลย
อืม
បើធ្វើលុបกระบุญนะ
ลบบุญ
បើបើធ្វើ กระตวมอ้อยกินโนก็คืออย่างประภูมินะ
การประภูมิ เออจ้าตา ตาเยี่ยมจากบ้านเจ้าเอง
ขัดจอง
តាយាយចង់បានចុះហើយធ្វើសរមួយ
โอ้โอ้จ้าจ้าเธอโอ้ยเธอโอ้ย
สารพระภูมิ
มันจอง
โอ้ยโอ้ยแต่โอ้ยแต่บ้านนี้นะโอ้ยแต่บ้านตีดนะ
ไอ้หลังเจี๊ยแก๊สจะรู้
อืม
เอ
อ๋อ
เจ้าให้สอนมุ้ย
โยสามมุย
สอนมุ้ย
อืม
สอนมุ้ย
ภูมิ อ่า
เจียงกับเมียนเหรอ
บ้านมันเต้นโจโอ้ยแต่ตายายโปรดโอ้ยคนเจ้า
เอาแต่มาบ้านนี่ก็
จริงนะ จริงนะ ประมาณหลายพันอยู่
เออหลายพัน
หลายพันอยู่แต่วันนี้ก็มาเอาหวย
อืม
เอามาเอาเอามาเอาเลขทีนี้
พอได้
ก็ได้อีก
อืม
แล้วก็สาธุขอให้ยายโซนได้อีกเถอะยายโซน
สาธุ
สาธุสาธุ
จะทำบุญให้มากกว่านี้อีก
จ้า
ครับ
เนาะพาพี่
เย็ด
ได้ได้
อืม
น้องทำเลยได้ทุกคนนี่แหละ
ทุกคนนี่แหละได้ครบครบคะแนน
อืม
อืม
นี่แหละ
บาง គ្រប់គ្នាបើរា ចង់ត្រូវល្ងាចនេះគឺទិញទៅ
สาธุ แต่ งวดที่แล้วก็
เราจะรวยไปด้วยกัน
เรา
អឺ
เราก็ไม่ได้รู้เนาะไม่ได้รู้ว่าเลขจะออกเลขตั้งใจซื้อ แปดศูนย์พอดีมันมาโดน
ฮานอยเจริญ
เทวดาให้มาก็เลยได้เลขหน้า
ครับ
สองใบแล้วก็ดีใจแล้วไม่เคยถูกหรอก
อืม
เออ
อายุจนปูนนี้แล้ว
<chuckles> อืม
เมื่อมันถูกมาก็
จนปูนไม่ใช่จนป่านนี้แล้ว
หูอื้อหมดเลย นะ
อ่ะโจ
ปูนนี้แล้ว
อืมปูนนี้แล้ว
ខ្មា ត់និយាយ ម្ដងឌឺ
อ่าให้อาจารย์โกยพูดทีหนึ่งอ่ะ
อ่ะขออนุญาตขอลา
กีฬาเอา
ที่ดุงหะแล้ว
เออที่ลุงฮะเลยเออจื้อจื้อเจ้าฮะ
จ้ะ
นี่อาจารย์โกยจะกลับบ้านแล้วครับ อืม
ไอ้จีนัง
ส่งอาจารย์โกยครับ อืม
ไอ้กะจี
อาจารย์โกยไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ เด้อ
ขอให้ทุกคนรวยรวย
ครับ
สาธุ
เดินได้ถูกทางนะอาจารย์โกยนะ
ได้ตัวไหน
แกได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอามาดูก่อนที่เขียนไว้
ดูมา เอาโน้ตมา เอาโน้ตมา
แกให้ต่องวดนะอาจารย์โกยนี่
ก็จะตัดกันอย่างไรจำ
แกให้ต่องวดเลย
แกให้กระดาษนี้ให้กระดาษที่แกเขียนเขียนของแกเองเลยนะ
เออ บอกแกเขียนให้เลย
อืม เนี่ยแกเขียนให้เลยกระดาษ
สวัสดีครับ
บริการ
อืมกระดาษแกให้แล้วแกก็เออดูแกมันแห้งหรือยังถ้ามันแห้งก็ปิดเลย
อืม อืม
แกเขียนยังเขียนวาสนา
เมื่อตอนกลางวันแกเขียนให้เลย
อืม
เขียนให้อย่างนี้เลย
เนี่ยแกเออเขียนอะไรยังไง
เจ็ด โอ้เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับ
กับ
สี่แปด
สี่แปด แกให้แค่นี้เลยต่องวดเลย
ให้แค่นี้เองให้แค่นี้เอง
อืม
หมด
แกให้ไม่เยอะเนาะ
ให้มาเยอะวันนี้ให้มาเยอะเลยแกบอกว่าเห็นแค่นี้เอง
งวดนี้แกให้ไม่เยอะ
ก่อนจะให้ก็อุ้ยแกตรมปูนอยู่ในนั่นเลยแก
ให้นิด
ตรม เพราะว่ามันเข้ามา
อืม
เข้ามานานเหลือเกินเข้าจนพวกเราที่อยู่ในใจหายหมดทุกคนเลยเออ
บ่ อืมกลัวไม่ออก
นานจริงๆเลยเออกลัวไม่ออกกลัวตาไม่ออก
อืม
แกก็แกก็ออก
ครับ ก็ให้เลขสวยนะผมมา
สวยสวย
เก้าเจ็ด สี่แปดแกเขียนอะไรอีกตัวนะ
เออนี่นี่ นี่ลายมือแก
แกเขียนอะไรนะ
วาสนาเจนสายใจมันชื่อวาสนาชื่อจริงมันนะ
วาส อ๋อวาสนา
วาสนาเจนสายใจ
เจนสายใจ
นามสกุลไม่ใช่
เออ
มันมันกลัวไม่เชื่องั้นมันเชื่อมันกลัวไม่เชื่อมันแค่ให้แต่ใบนี้ใบเดียว
อืม อืม
ใบนี้แหละใบโกนเพื่อนเลยก็เคยเขียนให้
ครับ
เขียนให้แม่แกสอนบอกว่าเขียนให้แม่แกสอนเรียกหาแต่แม่แกสอนกับแม่ต้อยสองคน
มันเขียนคนอื่นไม่ค่อยไม่เขียนจะบอกแม่เกสรอย่างเดียวเขียนให้แม่เกสรเขียนให้แม่เกสรกับแม่ต้อย
อืมบอกแม่แกสอนกับแม่ต้อยอ่า อืม
เอออาจารย์โกยนะครับให้แล้ว
เขียนให้ แกเขียนให้ ให้แล้วบอกว่าเอาเป็น
ให้ต่องวดเลยงวดประจำวันที่
สิบหกสิงหา
สิบหก สิงหาคม
อ่า
สิบหกสิงหาคม
อืม
หกสี่นะครับ เลขอาจารย์โกยให้มาแล้วนะครับ ให้มาแล้วต่องวดเลยเนาะ
อืมงวดที่แล้วมันก็ให้ดีเหมือนกันมันให้เจ็ดเก้ามันออกหกเก้าใช่ไหมล่ะ
อ่ะ อืม
ถ้าเราอยากสู้ขึ้นลงมันก็ได้
กลับขึ้นกับหัว
แปดศูนย์มันก็ออกออมสินออกเป้งๆเลยแปดออมสินออกแปดศูนย์อืม
อ๋อ ครับ แม่เกสรเนี่ยแกซื้อนะครับ ซื้อ ซื้อถูกเลขข้างหน้า
อืมคือถูกเลขหน้า
เลยซื้อไข่ไปถวายกี่ฟอง
ก็ไม่ได้นับเอาไปเลยจ้ะ
ไม่ได้นับ ทั้งเยอะเลยแหละ
เยอะเลยแหละ
โอ้
<laughs> ถาดหนึ่งเลย
<laughs> ถาดหนึ่งเลย
<laughs> ต้มไป
อืม ต้มไปถวายอ่าแม่
จ้ะต้มไปสบายมี มีผลไม้เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรนะ
ผลไม้เจ็ดอย่าง
เออเจ็ดอย่างเอาไปเจ็ดอย่าง
อืม แล้วก็ไข่
มี จะมีใครวันนี้ท่านยายจะอะไรนะยายแย้มเออแต่ยายแย้มยายซีแกมากินมากินน้ำแดงกินน้ำส้ม
เออ แกจะแกกินน้ำส้ม
อยากดื่มน้ำส้ม
ครับ
อืมกับน้ำมะพร้าว
อืม
ส้มโอโอรานเลยจะบอกว่าอยากได้โอรานเลยโอ
อืม
รานเลย
อืม
ส้มโอ
อืม งวดนี้ก็คือได้กระท่อมแน่นอน
ได้แน่นอนถ้าไม่จุดก็จุดหมดเออออกก็ให้ออกตัวนี้แหละยังไงก็ออกตัวนี้แหละสลากกินแบ่ง
ครับ ถ้าออกตัวนี้เนาะถ้าออกตัวนี้นี่ ขอให้ออกตัวนี้นะ ได้กระท่อมได้กระท่อมใหม่แน่นอนเลย
อืมตัวไม่แน่นอน
ครับ ได้กระท่อมมุงหลังคา
อืม
ให้
อย่าให้เขาเปียกน้ำเปียกฝน
อ๋อ เขาไม่อยากเปียกน้ำเปียกฝน
อืมเขาไปอยู่ตรงนั้นนานแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ก่อนจะเข้าก็บอกว่าต้นไม้ห้ามหักนะอะไรก็ห้ามหักนะขอให้สงบเงียบสงบเงียบอะไรลมต
อืม ลมมาอย่างแรงีเลย
แรงถามยายนะถามยายพานะ
อืม อืม
ขนาดตาเอาหมวกไปทำแล้วมันยังกระดับดับดับไม่ได้เลยเทียนดับมันก็ตาไม่อยากมาต้อง
อืม
นั่นเทียนตลอดให้สว่างตลอดวันนี้วันนี้เข้าดีดีกว่าทุกครั้งที่เคยเห็นมา
ครับ โอ้ยเสียดาย
จริงๆ
អូតែមួយพอ
จอมุย
ขาดมุยจากบ้านอ้อยตีดปนกเอง
แล้วก็ต้วม
ตวม
เตือตะโมดโมลตะโมลตะโมล
สมมติตวมลกเท่นะ
นี่
จ้าอ้อยแต่บ้านแน่นอนน้องนมបងប្អូនធ្វើនេះបងប្អូនមួយនេះក៏ចង់បានโชคបានលៀបដល់លោកតា
เจ้า
แย้มยายซีโอ้ยซีตาแย้ม
อืมตาสียายแย้ม
ตาซียายแย้มอ้อยแต่บ้านมันเต้นะ
คุณเจ้าขาดทุนทรัพย์โรยเตียน
คนเจ้า ขาดทุนทรัพย์ ចង់បាន อ้อยเธอ
ตายายตายายเยอะครั้งแล้ว
แย้มพูดเป็นดาว
บอก บอกลูกหลานเลย ตัวไหนกันแน่
โอ้เจ๋งๆเลยไม่บะทับชมนังเล็กกีโมมุนกีแจ้คนจองบานรถติลอตเตอรี่บานมุนกีนะตา
បានដល់រត់គិងនោះ
เอ้ยบานรถเก่งเออบานโต
เจอบารถเก๋งเฮ้ยอืม
ลูกอื
เอาก่อนเขา
เอาก่อนเขาอยู่มุนกีเลย
เออเดี๋ยวจะหาว่าเอาเลขเข้ามาอีกเนาะ
อืมใช่ทายโยเละยมูตีเจียนเละกิตี
อืม กลัวแต่เขาเอาเลขเราไปเนาะ
ตาแย้มยายสีบ่
อืม อืมแต่เยี่ยมยายซี
อืม
ตานะตาเยยเงยนะตาขันยืงนู้
อืม
เออ
โอ้ยคุณเจ้าบานซี
แล้วอ้อยอ้อยคนเจ้าเจ้าเฮ้ยก็เจ๊งให้เจ๊ง
อืม
อืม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 
ให้
เออกูกลัวจริงคนเจ้าหนูจนมีกำลังคลัง
ขาดของเอ้ย
ของโอ้ยเต้โอ้ยแต่บ้านเละหมดนี่ตนานี่ก็บ้านปรับเต็มเจ้าเฮ้ย
บ้านงวดนี้เธอหลังคาอ้อยละออเองเรื่องตัวอ้อยละออนะ
จ้ะ อืมเละโอ้ย
เธอมาจึงอันนู้นก็ตัวนู้
อืมจะตัวนู้นจริง
อันนี้ បើថាធ្វើសវត្ត ក៏ បូន
นี่เทินลบโอ้ยโอ้ยแต่บ้าน
ทำใต้ต้นไม้เลย
อืม
បើធ្វើលុបក៏បូនណា
ลบบุญ
បើបើធ្វើ កទួមអុយគេនៅក៏គឺយ៉ាង ប្រភូមិ ណា
สารประภูมิเออจ้าตา ตาเยี่ยมจากบ้านเจ้าเอง
តាយាយចង់បានចុះហើយធ្វើសរមួយ
เออเออจ้าจ้าเธอโอ้ยเธอโอ้ยโอ้ยแต่โอ้ยแต่โอ้ยแต่บ้านนี้นะโอ้ยแต่บ้านตีดนะ
ศาลพระภูมิ
ไอ้หลังเจี๊ยกแก๊สแต่
อืม
อ๋อ
เออ เจ้าเห็นสอนมุ้ย
โยสามมุย
สาม
อืม
สอนมุ้ย
ภูมิ
เอ้ยเจียงกับเมียนเหรอ
อ่า บ้านมันเต้นโจโอ้ยแต่ตายายโปรดโอ้ยคนเจ้า
อ๋อแต่มาบ้าน
ก็
มันเต้น คือ โอ้จริงนะ พูดจริงนะ
เก้าเจ็ดกับสี่แปดครับ
โอ้
นี่ครับ
ยันเลยโซ่ หนึ่งรู ยันเลยโซ่ เหนื่อยไหมล่ะอาจารย์
เก้าเจ็ดกับสี่แปดครับ นี่ครับ
ยันไดโซ่ หนึ่งรู ยันไดโซ่ เหนื่อยไหมล่ะอาจารย์ ประมาณหลายพันอยู่
เออหลายพัน
หลายพันอยู่แต่วันนี้ก็มาเอาหวย
อืม
เอามาเอาเอามาเอาเลขทีนี้ ก็ได้อีก
อืม
แล้วก็สาธุขอให้ยายสอนได้อีกเถอะยายสอนจะทำบุญให้มากกว่านี้
สาธุ
จ้า
อีก
ครับ
เนาะพาพี่
ទៀត
ได้ได้
อืม
น้องทำเลยได้ทุกคนนี่แหละ
ทุกคนนี่แหละได้ครบครบคะแนน
อืม
อืม
นี่แหละ
បាន គ្រប់គ្នាបើរា ចង់ត្រូវល្ងាចនេះគឺទិញទៅ
สาธุ ได้ งวดที่แล้วก็
ไปด้วยกันอืม
เรา เราก็ไม่ได้รู้เนาะไม่ได้รู้ว่าเลขจะออกเลขตั้งใจซื้อ แปดศูนย์พอดีมันมาโดน เทวดาให้มาก็เลยได้เลขหน้า
ครับ
สองใบแล้วก็ดีใจแล้วไม่เคยถูกหรอก
อืม
เออ
อายุจนปูนนี้แล้ว
<laughs> อืม
เมื่อมันถูกมาก็
จนปูนไม่ใช่จนป่านนี้แล้ว
หูอื้อหมดเลย นะ
อ่ะចុះ
ปูนนี้แล้ว
อืมปูนนี้แล้ว
ខ្មាត់និយាយ ម្ដងឌឺ
อ่าให้อาจารย์โกยพูดทีหนึ่งอ่ะ
อ่ะขออนุญาตขอลา
กีฬาเอา
ยีดุงหะแล้ว
เออที่ดูงะเลยเออ